รู้เมืองมัน เรานี่เรื่องมีชื่อว่านายมานี่เอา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  ปิดแล้วแล้ว อะไรกลอนนี้ของมานี่ไม่ใช่ของตน อ๋อกูขอโทษอ๋ออย่าจริงของเพื่อน ไอ้หนังเปรตอยู่ใช่ เหยียดแหม่มกลอนมึงคนนี้ครับใจมานี่อ๋อของกูแล้วเออ ไม่เลิก โม่ไม่จริง เรานี่เรื่องมีเชื่อนายมานี่แซ่บอู้กับเสียงไอ้เปรต บอกอย่างนี้คือลังอย่างสแตน ตาขึ้นกัดเราจะจับ เด็ดตาขึ้นกัดเฮ้ยตาขึ้น เฮ้ยจับกัน ติดเปรตอยู่แล้ว อาจนักเหยียดแม่มจริงกลอนเผื่อนเล็กเดียวนี่ และตาขึ้นกัด และตาขึ้นกัด โอ้ไม่ต่อยไปตามไม่ต้องกันแหละพี่เลี้ยง ยกเดินหน้าไปเลย และตาขึ้นกัดเราจะจับ และตาขึ้นกัดเราจะจับ มากแหวกว่าน กับใจกับใจกับใจ แล้วควันกับควันไอ้ดำนางโฮ แล้วควันกับควันไอ้ดำนางโฮเราจะต้มปลาโล อยากเฮ้ย ไอ้ยัดแม่เจ้ากูต้มปลาโล ไอ้เปียกกับยัดแม่เมียวอยากต้มปลาโล ว่ายับเหนื่อยก็แล้วเด้ลุงเริ่มเออ ต้มข้าวเปียกปลาเค็มลังเกี้ยวของแล้วนี่ เหนื่อยจริงแลเปียกกันแล้ว นี่พวกเองเป็นใครไอ้ก็ กูถามว่าพวกเองเป็นใครละโว้ยเป็นคนละโว้ยไม่ใช่เป็นใคร ถ้าใครก็ปลูกลังกลัวเขาเรียกว่าตักใครอันแบบกลางแต่นี่คน ใครเห็นก็ไอ้ใจแกงแต่นี่คนคนก็ไอ้ใจเคยไอ้เปรต มึงชื่ออะไรเราจะมานี่ ชื่ออะไรนะเชื่อมันนี่นี่ กูถามว่ามึงนี่ชื่ออะไรไอ้เชื่อมันนี่ ชื่ออะไรนะไอ้เชื่อมันนี่ อ๋อชื่อมณีเอไอตัวกลางชื่ออะไรเออผมเจอปุ่นแก้วครับ ชื่ออะไรนะเออเจอปุ่นแก้วคนยัดแม่อะไรชื่อปุ่นแก้วสวย แม่เปียกแม่กูตายไปเย็บปีอยากนี่ยังตามต้องกลอ เอ็นดูแม่เกิน ให้ตื้อว่าเป็นบุญของแม่เหมือนกัน ซอยตายไปยิบปีอยากนี่ได้ช่วยจันนายทิ้งเลยอย่าเปล็ด เชื่อโบสู้ไม่มีตาบ้าอยากมันมากกลัวไหม ชื่อต้องให้นักแน่นให้มีตาบ้า ห่านคนต้องกลัวอ่ะอยากมันได้กลัว ไอ้คนหลังสุดเทื่ออะไรอบตโชเฮ้ย อย่าว่าเอิ้นนะเอ็นมาอบตโชมาอยากกะเล่นหนู เออลูกกูเล็กกันเอาเองอะ หัวใจเลยลั่งแล้วแล้ว ไม่มีทางแล้วเว้ย ลุงมันว่าไหนบุ้งลุยอยากเดี๋ยวจะโดนเด่นดูลาวจ้ะ มึงเชื่ออะไรคนหลังสุดฮะคนหลังสุดเชื่ออะไรไม่ขึ้นวงอย่าไม่ขึ้นวงแล้ว เหยียดแม่มาเร่งยีแดกไอ้ไม่ขึ้นวงนั่น ชื่ออะไรคนหลังสุด
เจอเปียกกับ
ชื่อเปียก
เออ
โอ้ยบุญแล้วเว้ยวันนี้มาเล่นป่าแก่กูได้เห็นตัวเปียกแล้ว ใช่ครับตั้งแต่เกิดมากูไม่เห็นตัวเปียกเห็นแต่ขี้มันประจำ กูสงสัยอยู่ตั้งนานว่าทำไมเปียกตัวมันขาว อาขี้มันขาวแต่ตัวมันผอมอ่ะ
เรียบร้อยแล้ว อยากเราแหละเปียกเป็นตัวขี้ได้เคยมันได้แล้ว แล้วเติ้นมาใจเฮ้ยมึงมาใจ
กูจะมาเอาดวงแก้วกลับสู่นครของเรา
ไม่มีทาง ตราบใดที่กูยังมีลมหายใจมึงไม่ได้ก้าวไปเอาดวงแก้วดวงนั้น
ว้า ว่าเป็นใครมึงเป็นใคร
เป็นคนไอ้เหยียดแมวอย่าเป็นใคร
<laughs>
ได้นะบุญแกนะ
เออ มึงหลีกทางให้กูเดี๋ยวนี้ไอ้มานี่
กูไม่เล็ก
ไอ้เปรต
ไอ้นามพี่
ถ้ามึงไม่อยากตายมึงหลีก
กูไม่กลัวเรื่องตายเรื่องเล็กเรื่องกี่ป้องหวาน
ไอ้มานี่ ถ้ามึงไม่หลีกทางให้กู กูนับหนึ่งถึงสิบมึงตายโหงแน่
ต่อยมึงนับตึงร้อยตึงพันตึงเบิ้ลตึงแสนตึงล้านกูไม่เล็ก
ว้า
ว้า
<laughs>
ได้นะ
เออ ไอ้มานี่
ไอ้ไอ้ไอ้อยากเปรต
มึงเตรียมตัวตาย
กล้ามาเลยกูไม่ใช่คนรักวันก็มึงตายห้องไป
ได้ ถ้ามึงไม่หลีกทางให้กูนะ นับหนึ่งถึงสามมึงตายโหงแน่
ว่าแล้วนับตึงร้อยตึงพันตึงแสนตึงล้านกูไม่เล็ก
เออ
เฮ้
<laughs> เตรียมตัวตาย
นับมาเลย
หนึ่ง โอ้
โอ้แล้วจอยมานี่เหยียดแม่มกรามันนับถึงสามเปรตอยู่ได้เปรต กูไม่กล่าวนับถึงสาม กูเอาสั้นตุบตายโอ่งอย่างก่อน ซอยตัวกับสั้น กรานให้เหลือติดปลายควัน กูเฉืองตีหัวหัวประจำกูตีบสั้นตายโอ่งไป อยากนู่ก็เหยียดแม่มโป้งเดียวตายแล้วตายให้มันแม่งพลัดแต่เหยียดผม มันตายแล้วเอ๊ะ ให้เปียกไปในที่ตายจริงไหม ซอยเปียกมอยได้กวางโอ้ยาไปจาก เออแล้วกวางจะซอยป่านี้พอได้มองสักมวนหายาไปเอา ซอยซานางรำวงเหยียดแม่หมดไกวตายเอา ก็ไม่ได้ซาเสียนกับซาดาวกูมาซุบ เปรตกลัน ทีนี้อยากตายแล้วไอ้พูนแก้วตายแล้วจริงตายแล้ว ทีนี้กูนั่ง ระลึกชาติได้แล้วว่าพลื้อแล้ว แต่เมืองยักษ์นี่มันยังลูกเจ้าดีอยู่ช่วยนะ โอ้ลูกเจ้าอยู่ช่วยเออ ทีนี้ปันนี้ตะวันนี้เราต้องไปเมืองยักษ์ ไปเมืองยักษ์เออ ช่วยหอบ ทีนี้ไปเมืองยักษ์โบสู้สองคนไหนเปียกไอ้ปุ่นแก้วก็ย่ามยักษ์นี้ไปถึงเมืองกูให้แต่งงานลูกเจ้ายักษ์เลย จริงไหมมานี่ เอ๊ะมึงอย่าเดี๋ยวออกนะมานี่นะ ไม่ออกพืชเออ มานี่มึงอย่าเดี๋ยวออกกันกูเดี๋ยวป้ามึงไปเล่นบีดในที่มือหลาว นะมานี่นะ เวลาก็อย่าสูบมึงอย่าคลอกทีเดียวตั้งซองของเขาเลย ร้อยแล้วมานี่นี่ <laughs> ในนั่งอย่าสูบวิธีคลอกของกูได้ขึงซองขึ้นก่อน ไปตากับทีมไหนเพียงว่าทีมไหนบ้าผลเทปด้วยเฮ้ ร้อยแล้ววายบ้าวก็วางนี้บายเขาเตรียมอยู่กับนั่งชูเตียบรามกับแห้งกัน อันเออ เนี่ยนั่งบ้าวก็ไปเหลาเลยพออีตีบรู้ ไปก็ชอบเลยครับจ้าอย่างนี้เปรียดนั่น นั่งเลยนั่งชูเตียบรามกับแห้งนั่งชูเตียบกับแห้งเตียบประบุตรจอมลีลาเออ เอาแบกยักษ์ไปเลยแต่เดี๋ยวโบชู ใกล้ไปยักษ์ตึงเมืองกล้วยแต่งงานลูกเจ้ายักษ์ไปแล้ว โอ้ เห็นแม่มโคราข้างขันนายมานี่บอกไปเลย เป้ง ไอ้เปียกปันนี้นะ อยากนี่กูเห็นก่อนมึงกูจุบนะเปียกกูจุบ หรือกูจะเดินใกล้บอกเบอร์อยู่นี่ ทีนี้กูเป็นลูกเคยอยากสักที เฮ้ยไอ้ปูนแก้ว มึงเชื่อคำพูดไอ้มานี่ ซอยไอ้มานี่เบอร์คนล็อกแรก เออรับปากแล้วกี้ยกอีไต่อ้อม มึงเชื่อไอ้มานี่เหรอฮันไอ้มานี่รับนั่งนั่งไรอันไปแล้วกับมันน่ะ มัดจำก็ไม่ให้ทิ้งพอไปถึงไม่จะยังหาน เชื่อกูนะ อันเด็กไอ้นุ่ยรับเปล่าปล่อยมานี่รับไปวันก้อนเม่น อ๋อนิดเออเชื่อกูนะเฮ้ยมึงอึ้งจ้ากูได้เปียกเหี้ยแม่มกูเป็นลูกเกยอยากสักทีตายโอ้ปื้อกูแบกพอตาไปเลยมึงรับไปแต่มึงเลยไปเลยไปเลย เลขตา อ่ะพอตาเดี๋ยวลูกปุ่นแก้วแบกนะ มาพออืด อืด แม่มยื้อไม่ขึ้นได้เปียก อืด อืด เฮ้ยรับบานว่าปุ่นแก้วกูว่าดิมึงไปแต่มึงนะ กูแบกพอตากูเป็นลูกเกยยักษ์ ไอ้ยาเฮ้ย ไอ้ยา ไอ้ยาเฮ้ย แม่มเรียบร้อยพอตาเองลูกเกยแบนเตะแล้ว เปียก จะเยอะแปลว่าดีนี่ รู้ว่าเยอะเยอะแปลว่าไปเรื่องดีน้องเร็วๆดีขึ้นแล้วเนี่ย เอาเอากูช่วยแล้วช่วยแล้วเอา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 จับแล้วพี่จับแล้วแบบนี้เอาเอาน้องเยอะเยอะเยอะหนึ่งสองสาม เห็ดแม่มทำไมเปียกช่วยอยู่หัวไม่ขึ้นเห็ดแม่มกู เห็ดแม่มเบลอจริงไงปุ่นแก้วเปลวกูดนี่ ให้มานี่มันลอกมันมาไอ้แตกมันแตกเองไม่ดีวะ เห็ดแม่มเบลอจริงไอ้ปุ่นแก้วตามไปเลยอย่างนี้ทุกลอกให้เลย
โอ้ตัดสินใจว่าต้องไป โอ้หรือในวันนี้
ตัดสินใจว่าต้องไปในวันนี้ นำศพยักษ์กลับธานี โอ้หรือตีงยาย พวนอาพูนกับเปียก แบกศพมานพันแนวเพลยประเดี๋ยวใจไปพระศพ พัดว่าพบกับพูนนาย โอ้ทัดว่าพบพูนนาย โอ้ ใครมาน้อยวะ เรามีหน้าที่ดูแลประตูบริเวณหน้าประตูเมืองยักษ์ ไม่เคยเข้า หยุด นี่ไปไหนเปล่าเลยเข้าไปในเมืองยักษ์อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกันก่อนไอ้ปุ่นแกเปียกมา จาดนักยักษ์นี่ตายโหง ตั้งไว้ตรงนี้ก่อน ตั้งไว้กลางโรงนั่งก่อนจบ นักตายโหง โอ้พูดนายปากใครมากว้างนะ ออกแล้วอาจจะขึ้นไทยทักชีวะชีวะคู่ไอ้ตาย พูดนายปากใครกว้างนะแล้วกล่าวว่าจะขึ้นไทยทักชีวะชีวะ อยากจะรู้จักว่าสู้ว่าสู้เป็นใครเกียรติแตดมามัดกระจัก นี่เอง เกียรติแม่มปลัดยุ แม่มกล่าวว่ากูไอ้หมดนี่เอาอย่าชุบลักทองเกียรติแม่มปลัดยุ เลยก็ตูด นายปูนปลาด อะไร ไอ้ปูนแกเว้ยเกียรติแม่มปอบจางแล้วเว้ย จางเปลือยเบาคนเหยียดแม่มแหละเปลือยเป็นจางอะไรนี่ไม่ใจห่วงหอมมูก เออเหยียดแม่มกูว่า เขามามันลักไม้จากลำปลอก จางจริง มูกไอ้เบาเออมูกมูกไม่ใช่ห่วง จาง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 น้องเคยเห็นจางหรือเปล่าจางมันเราจะโตไม่เบาและจมูกยาวๆเรียกว่าห่วงต้องเกี่ยวใจห่วงเรียกว่าฮามีหูมีตาดอเลนอ่ะ ผมแรงไม่งาม ไอ้ตัวนั้นเหยียดแหม่มโยมมันจางจริงอะไรปูนแก้ว อ๋อเหยียดแหม่มว่ากูจางอะไรตัวกลางอะไรปลาปลายูนเหรอมึง เรือมาเคยเตือนเนอะ ไอ้ตัวลังนูปังโพนเลยนะ ปังโพนไหมตัวลังนั้นนะปังโพนแล้วเนี่ยพอก้นปลุยปลุยมันขึ้นมาก็พี่แม่จางอ้าว แรงไม่งาม อีไปไหนไอ้โบจู เราอีก้าไปในเมืองยักษ์ผมไม่ได้กูแม่เก้า เราอีก้ากูแม่เก้า แม่เก้าเอานุ่มจีนก็ได้ ซอยเพียงหวานเหนื่อยขึ้นแล้วเด้ น่าเริ่มจัดการนะ อุ่นแกงหรือว่าขำก็ได้ ซอยหน่วยนี่ ตกลงทีนี้เราก้าวไปในเมืองยักษ์ไหมโอ้ไม่ได้กูแม่ก้าว ได้ไอ้ปุ่นแก้วซับยักษ์อยู่ไหนแล้วเนี่ยตั้งกลางกุนหมวงนี่ไปห้องดัก กุนหมวงไหนเนี่ยกลางลุงนี่ไปห้องดักกลางกุนหมวง ไม่ได้ ว่าหรือยายก้าวหรือแม่ก้าว ยายก้าวหรือแม่ก้าว แต่นี่เคยทำกับม่อมปอปนี้ มึงวัดเล่ เปรตที่หน้าป้านั่นเต่ามากับท่านกว้านกู วัดเล่ ต่อเดี๋ยวก็มึงกูไม่เอาสั้นลงกูคมลงเลย วัดเล่ อ๋อนี่โบตื่นอยู่จังงานอยากเฮ แล้วอยากเปรตนี่ก็เบลอ ว่าแล้วว่าไปลูกมนุษย์ไอ้ตังเจอไปให้แล้วว่าอยากสู้เน็ตอยากสู้เน็ต เบลอเฮ้โบตัวจ้านนั้นมาใจโบยักษ์แล้วจ้านนั้นพวกมนุษย์นี่แหละแต่ยักษ์หยัดแหมมเนียนป้ากูมาไล่ปีแล้ว นะทีนี้ปีนไม่ใจว่าปันปลื้มได้นกลุงว่าจุกดีไล่ตัวที่บ้านกูไม่เล่นอ๋อ นับปีน้องแหละเปรตนู้น อ๋อว่าก็ไอ้แม่เอ้ยแล่ตั้งนาน ไอ้บายดีอันนี้ไม่พบกันนานกับเติ้นบายบายดีเออเมียแต่ว่าหัวจอตายมันอย่างอยู่เลยนะโยเออถึงลูกเจ้าที่พลัดโบราณตายมันขึ้นจันได้แล้วหมอกแล้วเออแม่เอ้ยกองใจไปนั่งหนูขาปุ่มปุ่มปุ่ม คอยเปียกไม่รู้อ๋อ เห็นโคตรกันแก่ตายโคตรเปรตไล่ลวงเอาในเป้ากูจะล่ามได้แล้ว เร็วจริงไงพวกเปรตนี่ ไอ้ดึงนำเปลือไปตามลูกเจ้าอยากออกมาพบเราเร็วๆน้องคลีใจดานเร็วๆอ๋อได้กับรอสักครู่ ต่อเดี๋ยวลูกเจ้าอยากมามึงให้แต่งงานกับกูใช่ไหมมานี่ ถูกต้องเลยมึงอย่าออกกูนะ รู้มาอยากนี่กูแบกมากี้ลูกกวนนะว่าไงตึงมานี่ กามกวนไม่มันกามมวยกามเก้า นะมึงอย่าออกไม่ออกพืช เนี่ยเรียกแต่เดี๋ยวว่าเตะโบเด็กกูมา น้องกรีดนะออกไปข้างนอกเดี๋ยวแต่น้องมั่วตัวมันแล้ว
มีอะไรหรือพี่พูน
ออกไปแล้วน้อง
ออกกรีตดาเธอออกมา โอ้เนียนนาพ่อคุณพ่อใครทำคุณพ่ออย่างนี้ ใครทำคุณพ่ออย่างนี้
เราและเป็นปัจจักาติดงานพอตื่น
คุณฆ่าพ่อฉันทำไม
เพื่อพอตนุบาทระย่ำบัดซบ อันนี้อย่ายับยับแต่พอตากู เข้าใจไหม ด่าแบบว่าแบบนั้นอย่างนั้นยัดเก่งเก่งใจกูวิท
เล่พูนแกว่าไอ้โตกเบอร์แต่ต่อยตีจังหนุ่มจีนนะ มึงเชื่อกูแต่ลบบานนะมาได้แตกเลือดไป
ไอ้มันนี่มันลอกมึง
เด้ พวกคุณฆ่าพ่อฉัน
เออ แรงไอ้กูลงเราอย่างนั้น มึงเล่นไอ้งูไอ้มันนี่นะ มึงเล่นไอ้งูนี่นะ มึงอย่าออกแบบมันกูบีบคอ นั่งไอ้เหน่งเดียวแต่ต่ำโต๊ะเปรตอยู่ปะนั่น มึงอย่าออกกูนะเด็กแบบนี้เลือดอยากตั้งตัวนี่กู รู้ได้ไปล้างเนยเดี๋ยวเดียว นี่เราพาพอจนรับมาเพื่อจะมาต่อรองกับคุณ
มีอะไรจะมาต่อรองกับฉันเหรอ
ผมตามมาเตือนอยากให้พอเตือนฟื้นชีวิตไหม
ก็อยากให้พ่อฉันฟื้นชีวิต
เราสามารถชุบชีวิตพอเตือนได้
คุณทำได้เหรอ
ทำได้เรากล้าพอเตือนได้เราชุบชีวิตพอเตือนได้ แต่ฮันแล้วมีเงื่อนไขว่าถ้าเราชุบชีวิตพอเตือนฟื้นมาแล้ว
เงื่อนไขคืออะไร
เตือนต้องเป็นเมียพวกเราเหยียดแม่เมียกูนะ กูทำแต่ล้วนกูไม่เอากล้าหุ่นไงเปรตนั่น มึงอย่ามาเปรต มึงอย่าออกนะกูบีบคอ มึงหนังไอ้หนึ่ง กูจำโต๊ะ
คุณแก้วยังห้าทิพแล้วเว้นการรถลบยันตาก้าวตาเยอะ
อย่าเต่งล้นตา
เออ
ไม่ออกแล้วทุ่งกับตั้มออกแต่ไอ้โลแล้ว
คุณสามารถชุบชีวิตพ่อฉันได้
เออเดี๋ยวผมจะไปชุบชีวิตพอเตินแต่นั้นแล้วถ้าพอเตินเกินแล้ว
ฉันยอมตามตามเงื่อนไขของพวกคุณ
ดี ห้องพอเตินอยู่ตรงไหนเดี๋ยวผมจะไปชุบชีวิต
อยู่ทางนี้
อ่าได้จัดการเลยอืมเก็บเก็บ ตั้งไว้นั่นไม่ได้นี่ปองเนี่ยแล้ว อะไรอยู่อ้ามได้ มาเตะโบเด็กกู งามจริง
เสร็จแล้วยัง
เดี๋ยวได้ นี่ให้พอตื่นนอนเดี๋ยวพี่ทำพิธีตองกาตา ก่อนอื่นก่อนทำพิธีก็ต้องนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ จงคนลังกับว่าปนั้นแหละ เหมือนขี้คลานจริงหม้อเปรตนี่ วายแล้วก็ตองกาตาที่ชุบชีวิตให้พอยักษ์นี้เพิ่น กาตาเปรตได้อย่างมันดังเหมือนแมงวันต้มขี้เห็นไหม อุ้มมัมอุ้มมัม เรียบร้อยพอฉันเฟิร์นแล้ว
พ่อฉันฟื้นแล้วเหรอ
เฟิร์นแล้ว
แล้วพ่อฉันอยู่ที่ไหน
กูกั้งไว้ในเนียง
แล้วขังไว้ในโอ่งทำไม
เดี๋ยวมันอีกเฟิร์นมันตุบกูตายเหมือนไรนะ เรื่องไงกู เรื่องไงกู มึงเอาเออ มึงทำเป็นเนี่ยแม่งกูควิดเน็ตทุกวันเนี่ยเด้อ กูไม่ใจนั่งโป้เดี๋ยวก็ตายอยู่ กูกำลังกาย นั่นเออมึงแหลกกลามอืดอืดมึงแหลกกูควิดนั่นเด้อฮึบ ฮึบ ฮึบ มึงทำได้ทำได้มึงแหลกเอวนี่เออเออเออ
เฮ้ยอย่าเด้าโลนดันนอตีร่วมเนี่ยดิ
ได้มึงหนังเจ้ยๆเดี๋ยวกูนัดให้มึงให้มันไปนอนรอมึงในห้องตกลง
เดินไปกล่าวที่ห้องเดี๋ยวผมตามไปจ้ะ
มันไปกล่าวกูอยู่แล้วเออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมานี่ก่อนนะ
อะไร
ลืมตามมาออกเดินไปทางไหน
เอาแล้วคุณไม่ถามฉันก็รีบรีบ
แล้วทีนี้
คุณเดินตรงไปนะ เจอทางแยกแล้วก็เลี้ยวซ้าย
ผมทางแยกเลี้ยวซ้าย
จ้ะ
ถึงทีนี้
ตรงอีกนิด
ตรงไปเลย
ค่ะเจอทางแยกแล้วก็เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายแล้ว
จ้ะ
ถึงทีนี้
ตรงอีกนิดเลี้ยวซ้ายอีกทีก็ถึง
เลี้ยวซ้ายอีกทีก็ถึง
จ้ะ
ไปกล่าวเดี๋ยวผมตามไป
จ้ะ
แรงแล้วโบเด็กกูนานสองนานใช่ กูตามนี่ว่าออกมันไปตัดน้อย ถึงทีนี้ต่อเดี๋ยวมึงเดินตรงไปนะเออทีนี้เดินตรงแล้วป๊อบต่างเอกก็เลี้ยวขวา อ๋อเลี้ยวขวาเอทีนี้ตรงไปเลยตรงไปลาวเอป๊อบต่างเอกก็เลี้ยวขวาอ๋อเลี้ยวขวาลาวเอ ทีนี้ตรงไปเลยป๊อบต่างเอกเลี้ยวขวาตีก็ตึงเลี้ยวขวาตีก็ตึงอ่ากูไปแล้ว
ถ้ากูได้ยินนี่เจ้านุ่งหวายเลี้ยวซ้าย ได้เรื่องแล้วคุณแก้วได้ยังสิบบาทแล้วได้ คอยเทงแล้วจ้ะ
มึงอยู่เฉยๆเปียกมึงกันจะลักษากูเลย บอกตรงๆว่ามึงไม่มีบุญได้เลยวันไล่ปีปลายไม่เปรตเด้อ อันนี้เดี๋ยวกูไปเล่พบต่างแยกกันเลี้ยวกว่า แม่คนดีเธออยู่ที่ไหนพี่พูนแก้วมาแล้วนะจ๊ะพี่รักเธอเธอคนเดียวพบต่างแยกกันเลี้ยวกว่า เธออยู่ไหนพี่พูนแก้วพี่มาแล้วพี่รักเธอนะจ๊ะที่รักพี่รักเธอ ไปเสียง่ายง่ายไปแล้ว อันมานี้ลอกไอ้พูนแก้วเดินเวียนโรงนั่งแล้ว นี่ไปตาโรงนี้แต่เดี๋ยวต้องพลุดออกตาโรงนี้ไม่ออกตานี่ว่าเฉียดคอ พี่พูนแก้วพี่มาแล้วพบตังเงี้ยกันเลี้ยวว่า เธออยู่แค่ไหนพี่พูนแก้วพี่มาแล้วนะจ๊ะที่รักอ่าแขมาแล้วเสียงแขเข้ามาแล้ว พี่คนนี้พี่มาแล้วเธออยู่ไหนพี่พูนแก้วรักเธอคนเดียวพบตังเงี้ยกันเลี้ยวว่าแขมาแล้ว เธออยู่ไหนพี่พูนแก้วพี่มาแล้วนะจ๊ะที่รัก
ค่ะพี่พูนแก้วค่ะ
แม่ เหยียดแม่มานี่ฮอกกูแล้ว ในในกูไม่ได้ก็เหยียดแม่ไม่อยากได้ เดี๋ยวตีบตูตีบตูตีบตู ตีบตูเหยียดแม่มรุ่นกูเอาพิษบานแล้ว จัดเบลือไอ้ไก่โอ้เวว เฮ้ยชึม ไอ้ย่างามจุงเบอร์งันว่านไอ้เลยเว้ย เฮ้ยหันมาดิ
อ้าวคุณ มาทำไมอ่ะ
มาแต่งงานกับเติ้ลเลยเติ้ลว่าแล้วพอเติ้ลคืนเติ้ลยอมเป็นเมียเรา
ก็ตกลงฉันยอมเป็นเมียคุณ
เฮ้
แล้วคุณมาในห้องฉันทำไม
มานอนกับเติ้ลนั่นแหละ
ไอ้บ้า ฉันแค่สัญญาว่าฉันเป็นเมียคุณแต่ฉันไม่ได้สัญญาว่าฉันจะหลับนอนกับคุณด้วยนี่
เอาแต่ใจลาวที่ไม่ยอมรับนอนกับผม
ก็ดูสารรูปตัวเองบ้างสิไอ้บ้า น้ำหน้าอย่างมึงจะมาเป็นผัวกูเหรออยู่ไม่หล่อสักนิดเลย ตัวก็ดำปิดปี หัวก็ชอก ผมก็หย่อยพุงก็พลุย
ด่าเจ็บอีเปรตนี่เห็นไหม เฮ้ยท่านนี่บอกเตือนว่านี่เตตเน้นนี่รูปร่างกายภายนอกรูปร่างแต่จริงข้างในฉันล่อ
ไม่หล่อเลย อยู่ก็ ไม่ทุเรศมากเลยอ่ะฉันไม่ชอบเลยอ่ะ ดำปิดปีฉันไม่ชอบ
เหยียดแม่มล่อก็อย่ามาห่อกันแล้วกันอีเปรต นี่ท่านไม่เชื่อผมล่อ
ฉันไม่เชื่อหรอกว่าคุณหล่อ
อ่าได้ ถ้าท่านไม่เชื่อว่าผมล่อจริงๆนี่ผมไปตะวันมาแล้ว ที่แม่อำนินทาติรัตได้ให้กาตามาแล้วแล้วว่าล่อไม่ล่อฮึบนี่ไง
อุ้ย
เหยียดแม่มเจ็บแล้ว
หล่อไหมล่ะ หล่อไหม
ไม่รู้
หล่อไหม
ไม่รู้
ไม่หล่อผมไปแล้วนะ
หล่อแล้ว
หันหน้ามาก่อนสิ
ไม่เอาอ่ะ
หันมาสิ
ไม่เอา
ไม่หันหน้าผมไปแล้วนะ
หันก็หันสิ ผู้ชายอะไรก็ไม่รู้ตัดเลน
ผมหล่อไหม
หล่อแล้ว
หอมแก้มผมหนึ่งครั้งสิ
ไม่เอาอ่ะ
หอมแก้ม ถ้าคุณไม่หอมแก้มผมไปแล้วนะ
หอมก็หอมสิ
แต่ก่อนที่คุณจะหอมแก้มคุณหลับตาก่อนนะถ้าผมไม่บอกให้ลืมตาคุณห้ามลืมตาเด็ดขาด
อ่ะตกลง
เอาปิดตานะ
จ้ะ
พร้อมที่จะหอมแก้มหรือยัง
พร้อมแล้ว
เอารอสักครู่ เอาเข้ามาสิ ห้ามลืมตานะ
ไม่ลืมตาหรอก
เอาหอมแก้ม
วิ
หอมอีก หอมหน้าผากด้วย
วิตายเหม็นเขียวหัวล้านแปลกๆกลิ่นตู้ทู่
เอาหอมอีกครั้ง ลืมตา
ว้าย
เรียบร้อยแล้วนะเริ่มเมื่อนางเอกกี้ทางปาตุ้งแล้ว ไอ้ กูไม่คิดเลยว่ากูนำห้ามปันนี้พวกกี้บงบงนะเก็ดแหม่ม ไอ้ แล้วนายใจ
แล้วคุณใส่คราบนี้กลับมาทำไมอ่ะ
อ้าว ถ้าเตินรับกราบนู่ได้กราบนี่ก็เตินต้องรักได้ก็ได้มา คนเราเตินเนี่ยคบคนแต่รูปกายภายนอกต้องเรียกก้องข้างใน
โหอย่างนั้น
ครับ ทีนี้ตกลง
ไปสวมชุดหนูกลับมาเถอะฉันอยากได้ชุดหนู
ก็ได้แต่กลับนี่ก็เถือว่านั่น
ไอ้บ้า
หมูดำๆมันเตือปื้อไปเลย ล่อๆมันมันย่อย
ตกลงยอมเป็น เมียผมหรือยัง
เฮ้มาแต่วาที่ตายโหงเลยนี่มาแต่
อ่าพี่น้องครับตอนนี้ก็ตีสิบสองกว่าแล้วครับนี่ใหญ่ ปริศนานายมณีนะครับในปากที่หนึ่ง ตั้งขณะนั้นก็ข้อผักพ้นไว้เพียงแค่นี้ครับนะการแสดงมาชั่วโมงเต็มเลย ถ้าผิดพลาดตรงไหนน้อมกราบขออภัยบรรดาแควนแควน ครั้งหน้ามีโอกาสค่อยพบกันไหมสำหรับคืนนี้ โชคดีราตรีสวัสดิ์ครับ